ขอเสียงปรบมือต้อนรับดัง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 เลยนะคะ ให้กับคุณเกศสุกัญญาคนกระโทก Executive Business Partner ค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ เกศสุกัญญาคุณกระโทก Executive Business Partner ค่ะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยขอ แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกศเคยเป็นข้าราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินระดับ 7 นะคะ ก่อนที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงเลยนะคะ มีใครในที่นี้ที่เริ่มต้นด้วยการไม่ชอบไหมคะ เยอะเยอะเลยใช่ไหมคะ คือเราก็ปิดโอกาสตัวเองหูดับไม่ฟังอะไร แต่สาเหตุที่ทำให้เข้ามาสู่ธุรกิจนี้จริงๆ คือปัญหาสุขภาพค่ะ ตามรูปเลยทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เกดเคยเป็นเลือดจางแบบว่าจางแบบขั้นสุดอ่ะ คืออีกนิดเดียวก็จะต้องให้เลือดแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องกินยาตลอด แล้วก็วูบบ่อยเป็นลมบ่อยภูมิแพ้ปวดประจำเดือนคือสารพัดปัญหาก็มาเจอสินค้ามากิพัทคือตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นคนที่เชื่อยากมาก อ่านข้อมูลมากิพัทอยู่1 ปีเต็ม ถึงจะตัดสินใจซื้อ เป็นคนที่เชื่ออะไรยาก แต่ว่าพอเราได้มาลองกับตัวเองอ่ะ ก็สินค้ามันดีมาก มีใครคิดเหมือนเกดไหม ใครได้ลองทานมากิแล้วไหมคะ ทุกคนว่ามันดีไหม ดีมาก คือมันดีมากๆ คือจากอาการทุกอย่างที่เป็นอย่างเงี้ย คือเราก็หายเป็นปกติทุกอย่าง แล้วก็อยากจะแชร์เคสของลูกชายด้วย ลูกชายเกดอ่ะ เป็นภูมิแพ้แบบหนักหน่วงอะค่ะ ถ้าใครไม่เคยเจอแบบนี้จะไม่เข้าใจ คือเป็นแบบว่าพออากาศเปลี่ยนปุ๊บ ก็เข้าโรงพยาบาลปั๊บ อยู่โรงพยาบาลทีละครึ่งเดือน คือต้องทำทุกอย่างตั้งแต่เล็กๆเลย ตั้งแต่ใส่สายท่อดูดเสมหะเข้าปอดฉีดยาไวรัสอะไรมารับติดหมด หน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวคือรับติดหมดอยู่โรงพยาบาลตลอดเวลา แต่หลังจากที่น้องมิวอ่ะได้มาเจอมากิพัทอะค่ะ มากิพัทเป็นฮีโร่ไปเลยอ่ะ คือหลังจากนั้นมาเขาไม่เคยมีอาการแบบหอบพ่นยาเข้าปอดหรือว่าต้องเข้าโรงพยาบาลอีกเลย ตอนนี้เข้าสู่ปีที่ 8 แล้วที่ใช้มากิพัทเป็นตัวที่ดูแลเขาตลอด ทุกวันนี้เนาะทุกคนจะเห็นว่าไวรัสมาสายพันธุ์ใหม่ๆตลอดเวลา เพื่อนในห้องอ่ะป่วยยกห้อง แต่มิวรอดนะตบมือให้มากิพัทหน่อยค่ะ ใครที่มีลูกเป็นภูมิแพ้หรืออะไรเงี้ยอยากจะแนะนำเลยนะคะ ตอนนั้นคือทานมากิพัทแล้วก็มันดีกับตัวเองเห็นผลลัพธ์กับตัวเองเห็นผลลัพธ์กับลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจ ถ้าเรากินอย่างเดียวอ่ะมันก็คือมีแต่ค่าใช้จ่ายนะคะ ทีเนี้ยทำยังไงถึงจะเปลี่ยนจากค่าใช้จ่ายตรงนั้นให้เป็นรายได้ ตอนแรกก็คิดว่าเอาแค่ทำเสริมๆไปเถอะ ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ ก็แค่มีรายได้เข้ามาเดือนละหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ สิ่งที่ทำให้ฉุกคิดจริงๆ งานประจำมั่นคงจริงไหม ช่วงนี้ทุกคนจะเห็นว่า มีการปลดพนักงานสิ้นปีทุกสิ้นปีนะสังเกตดูจะมีการปลดพนักงานแบบเยอะมากๆเราอายุ 40-50 อย่างเงี้ยแล้วเราโดนปลดอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นคนข้างหลังจะอยู่ยังไงครอบครัวจะอยู่ไงนึกออกไหมคะเรามีงานประจำอย่างเดียวอ่ะตอนนี้มันเริ่มไม่พอเหตุการณ์นี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับเกดเพราะข้าราชการไม่โดนปลดออกแน่ถ้าไม่ทำผิดร้ายแรงจริงๆแต่เกดเจอเหตุการณ์นี้ค่ะขับรถ หลับในแล้วก็ชนต้นไม้ก็สภาพตามที่เห็นเลยเหตุการณ์นี้มันทำให้เราตัดสินใจครั้งที่สองว่าชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะ งานประจำที่เราเคยคิดว่ามั่นคงอาจจะไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้วก็ได้คือในช่วงนั้นนะคะสิ่งที่ทำให้เกิดการตัดสินใจอย่างนี้ก็เพราะว่าถ้าเราลางานเกิน 90 วันทำการเราไม่มีรายได้แต่ตอนที่เกดอยู่โรงพยาบาลอ่ะคือตอนนั้นทำธุรกิจควบคู่มาประมาณ ปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งนะคะช่วงที่เราไม่ได้ออกไปทำงานเลยนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยอย่างเงี้ยคือรายได้จากงานประจำถ้าเรายังอยู่แบบนี้เราไม่ได้แล้วนะแต่ว่าเรามีรายได้จากทางเนี้ยเดือนละ 40,000 50,000 ก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นก็รีบทำให้มันสำเร็จเถอะจากเหตุการณ์นี้นะคะทุกคนสังเกตดูคืออยากจะพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์สักนิดนึงคือตอนนั้นอ่ะเกดอะสภาพสะโพกตรงนี้คือหลุดไปเลยบิดแบบบิดไปด้านข้างอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็ขาข้างนี้ก็หักเข่าก็หลุด คืออัดก็ปี้มาแบบช่วงล่างอ่ะคือยับเยินเยินเต็มๆทั้งสองข้างเลยคือหมอบอกว่าต้องใช้เวลาถึง6 เดือนอ่ะกว่าจะกลับมาเดินได้อีกครั้งแต่ตอนนั้นตามนี้เลยค่ะอัดเต็มผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของเรา คือโดสแบบอย่างเงี้ยคือใช้เวลาแค่2 เดือนครึ่งก็กลับมาเริ่มเดินได้อีกครั้งหนึ่งก็เลยรักและศรัทธากับสินค้าของที่นี่มากๆนะคะว่า มันดีจริงๆนะ หลังจากนั้นก็เริ่มทำธุรกิจแบบจริงจังแล้วเริ่มจริงจังก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างก็อย่างที่เห็นนะคะตอนแรกก็อาจจะพุงเยอะสักหน่อยก็คุณแม่ลูกสองนะคะก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหน้าตาจากที่เคยเป็นสิวเยอะๆเรื่องนี้เกดขำกับตัวเองมากเลยก่อนตอนที่เข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆคือเป็นสิวซ้ำซากเป็นแล้วเป็นอีกแล้วก็แบบว่าคือถามโค้ชจะถาม upline จนเขารู้สึกเซ็งอ่ะถามอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะหายคะทำไมสิวมันไม่ยุบสักทีเมื่อไหร่จะหายคะจนเขาขี้เกียจตอบอ่ะคือเราใช้อะไรอย่างอื่นมาเยอะแยะมากมายพอเรามาใช้ของที่มันไม่มีสเตียรอยด์หรืออะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลานะ แต่พอมันหายแล้วมันก็หายเลยไงทุกวันนี้ก็เลยหน้าก็อย่างที่เห็นถ้าใครที่เจอทีมงานที่เป็นแบบนี้อดทนกับเขาหน่อยนะคะแล้วก็พยายามบอกเขาว่าใช้ไปเถอะใช้ไปเถอะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นและมันก็จะดีขึ้นจริงๆนะคะทีเนี้ยอยากจะเล่าถึงว่าทุกคนมีความฝันนะทุกคนมีความฝันกันใช่ไหมคะเคยคิดว่าอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ มีความฝันแต่ไม่มีเครื่องมือที่จะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงถูกไหมเราอยากรวยเราอยากมีนั่นเราอยากมีนี่แต่เราไม่รู้จะทำยังไงให้มันไปถึงความฝันตรงนั้นได้เกดอยากบอกว่าเกดก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝันตั้งแต่เด็กๆว่าอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศอยากไปสวิตเซอร์แลนด์คือตอนนั้นทำนาเลี้ยงวัวอยู่ในทุ่งนาชีวิตมีแต่บ้านโรงเรียนทุ่งนาอะไรเงี้ยไม่เคยมีโอกาสที่จะไปเที่ยวไหนกับใครแล้วเห็นโฆษณาในทีวีว่าสวิตมันสวยสักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากไปก็พอเข้ามาทำธุรกิจอยู่ไลท์อะค่ะมันคือโอกาสพอเข้ามาปุ๊บบริษัทประกาศทริปสวิตเซอร์แลนด์เลยก็ตัดสินใจทำแล้วก็เนี่ยค่ะทำให้เราได้ทริปในฝันของเราครั้งแรก
10 นาทีสมอง พอ55 นาที 10 นาทีมาได้ขึ้นเรื่อง
ทีนี้ก็เป็นคนที่กลายเป็นคนชอบเที่ยวไปเลยเป็นความฝันอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ทำสำเร็จกับยูไลนะคะก็พาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวก็เรียกว่าจนถึงปัจจุบันเนาะเก็บทริปเป็นคนล่าแต้มทริปทุกทริปที่ออกมาก็คือเก็บหมดตอนนี้ก็ชิรากาวาโกะ ทุกคนค่ะ จะบอกว่าก่อนหน้านี้รับผิดชอบแต่ความฝันของตัวเองทริปสวิตเซอร์แลนด์คือเป็นความฝันของตัวเองแต่ทริปเนี้ยคุณสามีบอกว่า ชิราสองที่นั่งนะเขาอยาก ไปสัมผัสหิมะด้วยแล้วก็คือเราอ่ะจริงๆตอนแรกอ่ะให้เขาก็ได้ไงทริปถ้าเขาอยากได้โอเคแต่เขาบอกว่าไม่ได้ต้องไปด้วยกัน ก็เลยตั้งเป้าทำสองที่นั่งยิ่งไปเที่ยวด้วยกันยิ่งรักกันตอนนี้ถ้าใครเห็นจะบอกว่าสวีทมากนะ <laughs> คือจริงๆนะถ้าใครยังไม่ลองอยากแนะนำให้ลองว่าต้องไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ ลองอะไรใช่ไหมคะลองไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆลองมาทำยูไลฟ์แล้วได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดคือจะบอกว่าตอนที่ทำงานประจำอ่ะทุกคนต่างก็ทำงานของตัวเองถูกไหมคือเหมือนตอนเริ่มต้นบรรจุใหม่ๆอย่างเกก็จะตื่นตั้งแต่เช้าตีสี่ตีห้าไปทำงานต่างจังหวัดแล้วก็กลับมาก็คือ2 ทุ่มอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีเวลาด้วยกันคือไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้ดูแลครอบครัวเท่าที่เป็นไม่ได้ให้เวลากับเขาแต่พอเรามาทำธุรกิจตรงเนี้ยทุกอย่างเป็นเวลาของเราที่เรากำหนดเองได้นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะจบอยากฝากทุกคนเรื่องนี้นิดนึงนะคะว่าสิ่งที่ทุกคนบนโลกนี้มีเท่ากันคือเวลาทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันแต่ทำไม1 ชั่วโมงของแต่ละคนถึงมีค่าไม่เท่ากันสิ่งที่เกดกำลังจะพูดถึงคือเรื่องของการทวีค่า เกดอยากให้ดูไอดอลของเกดนะคะอันนี้เป็นรายได้ของคุณติ๊กที่รายได้เกือบจะ2 ล้านต่อเดือน ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า อย่างนี้ค่ะ คือธุรกิจของเราอ่ะมันให้ในเรื่องของการทวีค่าได้ ยกตัวอย่างของคุณติ๊กนะ ตอนนั้นคุณติ๊กทำงานประจำมีรายได้ 13,000 ต่อเดือน ตกแล้วประมาณชั่วโมงละ 81 บาท แต่พอคุณติ๊กมาทำจูไลท์รายได้อยู่ที่1.9 ล้านต่อเดือน ตกแล้วชั่วโมงละ 10,000 กว่าบาท อันนี้เขาเรียกพลังทวีค่าที่งานประจำให้ไม่ได้ และธุรกิจยูไลท์ให้ได้คือเรียกว่าถ้าใน 100% ของธุรกิจยูไลท์อ่ะถ้าเราทำแค่ Active อย่างเดียว เราทำแค่ PGV อย่างเดียว สิ่งที่เราจะได้อาจจะแค่สัก 10% แต่เมื่อไหร่ที่เราใช้เรื่องการพลังทวีค่า เราอาจจะมีชั่วโมงการทำงานที่ขยายไปที่ 10,000 ต่อชั่วโมงอย่างคุณติ๊กก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วความสวยงามอีกอย่างหนึ่งของการที่ใช้พลังทวีค่าตรงนี้ คือคุณติ๊กสร้างให้ผู้คนสำเร็จมากมาย ส่งต่อความสำเร็จมากมายถึงมีแบบนี้ได้ สิ่งหนึ่งที่กลับมาโฟกัสเรื่องการสร้างทีมอีกครั้งหนึ่งคือต้องบอกว่าเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ เกดมีทีม 14 สาย แล้วช่วงโควิดอ่ะทีมงานหายไปเลย แล้วก็เลยรู้สึกว่าการสร้างทีมมันยากจังเลยวะ ฉันก็ทำ PGV ของฉันคนเดียวไปเถอะ แต่พอเข้าใจเรื่องพลังทวีค่า แล้วมาตกผลึกกับตัวเองในเรื่องของการเขียนแผนออกมา แล้วโฟกัสการมี 6 สายงาน แล้วก็มีลึก 4 ชั้นทำให้เข้าใจเรื่องการทวีค่ามากขึ้นเลยรู้สึกว่าตัวเองอยากไปที่จุดๆนั้นน่ะ ไม่ได้แค่อยากมี PGV ของตัวเองอย่างเดียวละทุกคนดูตามเกณฑ์นะ แล้วอาจจะเข้าใจมากขึ้นและอยากจะสร้างทีมมากขึ้นนะคะ สมมติว่าเรามี6 สายและมี 4 ชั้นลึก เราจะมีคนในองค์กร 1,554 คน สมมติเราทำ PGV ส่วนตัวที่ 2,000 PGV แผน 2 Connection Bonus เราจะมีรายได้อยู่ 270,000 แล้วแผน 3 Group Connection Bonus เราจะมีรายได้อยู่ที่ 18,000 ตรงนี้ที่เกดโฟกัสมาตลอด คือเกดโฟกัสแค่แผน main ตำแหน่งคือแผน 3นึกออกไหมคะ จริงๆรายได้แค่ 18,000 เอง เราโฟกัสผิดจุดมาตลอดนะคะ ทีเนี้ยพอเราสร้างทีมเรามีแผนที่ 4 ขึ้นมา leadership bonus ตรงเนี้ยตั้ง 300,000 กว่า แล้วมันมีไม่ใช่แค่ชั้นเดียวลึกไปชั้นที่ 2 อีก ตรงนี้อีก 4 ล้านกว่า นี่ก็เกิดจากพลังทวีค่า ทุกคนค่อยๆคิดตามลองไปเขียนองค์กรของตัวเองนะ แล้วทุกคนจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันได้ตั้ง ถ้าเป็นไปตามนี้จริงๆนะ ตั้ง 5 ล้านเห็นไหมคะ แต่สมมติว่า 5 ล้านมันเยอะไปอ่ะ ใช้ไม่หมดไม่รู้จะใช้ยังไง เอาแค่สักล้านหนึ่งก็พอไหม หรือถ้ามันไม่ได้แค่นั้นจริงๆ เอาสัก 500,000 ก็แล้วกันนะ ชีวิตนี้ก็สบายแล้วค่ะนะ โอเคอ่ะ อ่ะทีนี้ก่อนจะจบนะคะ ไม่มีงานไหนไม่ต้องแลกมีแต่แลกแล้วคุ้มหรือไม่คุ้ม จะบอกว่าจริงไหมทุกคนทำงานประจำก็แลกกับความเครียด อย่างที่เกดยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าล้านเก้าของคุณติ๊กอะที่อื่นอาจจะทำได้เหมือนกันนะ แต่ต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง 24 ชั่วโมงอาจจะไม่ต้องนอน ความเครียดอาจจะหัวแทบระเบิดไปเลยก็ได้ แต่ทุกคนสังเกตคุณติ๊กไหมเขาสวยขึ้นสวยขึ้นมีชีวิตล้านลา นั่นคือล้านเก้ากับที่นี่กับล้านเก้าของที่อื่น มันต้องแลกเหมือนกันแต่แลกด้วยอะไรนะคะอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เกดแลกมา อ่ะจบแล้วนะคะ คือตอนแรกอ่ะเกดทำงานประจำบรรจุที่เงินเดือน 6,340 ตื่นตั้งแต่ตี 4กลับถึงบ้าน2 ทุ่มแลกไหมแลกมาก แล้วก็ทำงานประจำอยู่ 14 ปี รายได้เต็มที่เลยคือ 40,000 แล้วก็แลกมาด้วยสุขภาพที่แย่เกลียดจัด เครียดจัดโรคภัยรุมเร้าอ้วนดำไม่มีอิสรภาพทุกอย่างขึ้นอยู่กับปลายปากกาของคนอื่น แต่พอเรามาทำธุรกิจของตัวเองนะทำอยู่ไลฟ์มา 8 ปีนะคะ ตอนนี้รายได้อยู่ที่ 80,000 ถึงแสน ก็สวยขึ้นสุขภาพดีขึ้นได้เที่ยวรอบโลก 19 ทริปต่างประเทศ 365 วันฉันกำหนดเอง ทุกคนว่าคุ้มไหมคะ แล้วก็คืออยากจะบอกว่ายูไลฟ์สามารถทำความฝันทุกคนให้เป็นจริงได้ ไม่ว่าใครจะมีฝันเล็กหรือฝันใหญ่ เกดตอนนี้เก็บเขาเรียกว่าพิชิตความฝันหรือเป้าหมายของตัวเองไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ทริปต่างประเทศทริปท่องเที่ยวรอบโลก หลังอายุ 40 ไม่อยากเดินเข้าออกโรงพยาบาล แต่อยากท่องเที่ยวรอบโลก สิ่งนี้ยูไลฟ์ก็ให้เราแล้วเหมือนกัน แล้วก็อยากเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ขับรถคันใหญ่ ๆ อันนี้ก็รถคันนี้1.4 ล้านก็ใช้เงินยูไลฟ์100%นะคะก็เรียกว่าคือค่อยๆเก็บความฝันของตัวเองไปเรื่อยๆ เป้าหมายต่อไปคือ area ค่ะ อยากมีรายได้ที่ 300,000 ต่อเดือน ทุกคนว่าเกดทำได้ไหมคะ อยากจะบอกว่า รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่ได้มาเจอยูไลท์ทุกอย่างคือค่อยๆชีวิตค่อยๆดีขึ้น อย่างที่ทุกคนเห็นคือ step มาเรื่อยๆ ก็อยากจะบอกว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ทุกคนก็โชคดีเหมือนกัน เกดกว่าจะมายืนถึงตรงนี้ได้ตัดสินใจหลายครั้งมากตั้งแต่ตัดสินใจซื้อมาอีทัศน์ครั้งแรก
อย่า ให้ได้พูด อย่าให้ได้พูดอย่าให้ได้พูด
ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจหลังจากที่ผู้ติดตามติดตามอยู่ถึง 5 ปี แล้วตัดสินใจตอนที่รถชนเหตุการณ์นั้นจะไปต่อหรือพอแค่นี้ และตัดสินใจที่ทีมงานหายหมดเลย แต่เขาเรียกว่าทุกคนต้องเกิดการตัดสินใจนะ ทุกคนที่ทำธุรกิจเนี้ยต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าวันนี้คุณยังไม่สำเร็จ แปลว่าคุณทำน้อยไปค่ะ แปลว่าคุณใช้ระบบน้อยไปค่ะ คืออยากชอบเมื่อที่พี่กวันแชร์เมื่อเช้านะคะ บอกว่า ระบบ The Owner ของเราอ่ะมันดีมากๆ หลังจากนี้จะกลับไปโฟกัสตรงนั้นมากขึ้น แล้วเจอกันที่ Area 300,000 ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆดังๆให้กับคุณเกดด้วยค่ะ
โอ้
แม่ชอบ บอกแล้วมันคือการตัดสินใจ
ไม่ทุกบ้านมาเกตมาปั๊บเปี้ยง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 
บ้านนี้ต้องทำงานทุกคนต้องมีการตัดสินใจแล้วการตัดสินใจถูกก็จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ถูกต้องที่ถูกที่ชอบนะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้อง
365 วันฉันกำหนดเองแบบอุ้ยชอบ
ใช่ ไม่ธรรม